เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการที่กำลังชี้แจงนะครับ ในส่วนของมาตรา ที่ผมได้ขอสงวนเอาไว้นะครับคือการให้เพิ่มในส่วนของมาตรา สองทับหนึ่ง โดยระบุว่าบรรดากฎหมายกฎข้อบังคับระเบียบประกาศและคำสั่งอื่นในส่วนที่ได้บัญญัติไปแล้วในพระราชบัญญัตินี้ หรือซึ่งขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้แทน เป็นแต่ในกรณีที่กฎหมายใดกำหนดเรื่องการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายของบุคคลไว้โดยเฉพาะ ซึ่งให้ความคุ้มครองบุคคลมากกว่าที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ให้บังคับตามกฎหมายนั้น ท่านประธานครับจุดประสงค์ ที่ผมได้สงวนและก็ขอให้เพิ่มในส่วนของมาตรา สองทับหนึ่ง มีด้วยกันนะครับสามข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมต้องการเห็นกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชน เราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาการอุ้มหายการซ้อมทรมานเป็นปัญหาสำคัญและเป็นความท้าทายของ พวกเราทุกคนของประเทศไทยของเรา ดังเช่นที่ปรากฏในกรณีของคุณต้าวันเฉลิม ที่ถูกอุ้มหายที่พนมเปญประเทศ กัมพูชา กรณีของเอ่อ ผู้กำกับโจ้นะครับที่มีการคลุมถุงดำ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ และนี่ยังไม่นับว่ามันมีการเกิดขึ้นในหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นในสถานการณ์พิเศษมีการอ้างกฎหมายพิเศษนะครับถ้าเราไม่มีการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในเรื่องนี้ ต่อไปนะครับในอนาคต การอุ้มหายการซ้อมทรมานก็จะกำหนดจะเกิดขึ้นอีกอยู่ดีเพราะก็จะมีการอ้างกฎหมายพิเศษต่อไป จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับ การกำหนดมาตรานี้เอาไว้นะครับจะทำให้เป็นการยกระดับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนการคุ้มครองด้านสิทธิมนุษยชนต่อไป ประเด็นที่สองครับ กรณีที่ผมเสนอดังกล่าวนะครับ จะทำให้เรามั่นใจว่ากฎหมายในอนาคตในภายภาคหน้านะครับจะต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้น เพราะถ้า เป็นกฎหมายนะครับที่มีมาตรฐานต่ำกว่า สุดท้ายกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่คุ้มครองตัวบุคคลต่อไป ดังนั้นการระบุเอาไว้แบบนี้จะเป็นการส่งเสริมให้กฎหมายที่ออกโดยสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับมีมาตรฐานที่สูงขึ้นสูงขึ้นต่อไปในการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ประเด็นที่สามครับ ถ้าไม่กำหนดเอาไว้แบบนี้ สุดท้ายนะครับกฎหมายฉบับนี้จะไม่สามารถบังคับใช้ได้จริง เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ต้องเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพแบบนี้นะครับว่า ในประเทศไทยของเรา เราเผชิญกับการใช้บังคับกฎหมายพิเศษอยู่ตลอดเวลา เราเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายๆกรณี สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จะอ้างว่าเขามีอำนาจเสมอ พูดง่ายๆก็คือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ด้วยกฎหมาย ถ้าไม่กำหนดเอาไว้แบบนี้ กฎหมายฉบับนี้ก็จะกลายเป็นกฎหมายที่ไม่สามารถบังคับใช้ได้จริงไม่สามารถปกป้องพี่น้องประชาชนได้จริง แล้วสุดท้ายเราจะมีกฎหมายฉบับนี้ไว้ทำไมล่ะครับ นั่นจึงเป็นที่มานะครับของการกำหนดมาตรา สองทับหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าประเทศของเราจะมีการรัฐประหารมีการใช้กฎอัยการศึกมีการใช้พรกฉุกเฉินหรือมีการใช้กฎหมายพิเศษอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายจะไม่สามารถทำลายหลักการสิทธิมนุษยชนที่กฎหมายฉบับนี้ได้คุ้มครองเอาไว้ นี่จึงเป็นจุดจุดประสงค์และเป็นหลักการที่อยากให้กฎหมายฉบับนี้นะครับเซตมาตรฐานขั้นต่ำและปกป้องพี่น้องประชาชนได้ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลในฐานะของกรรมาธิการ ท่านประธานครับตามมาตรา สิบสาม ผมได้มีการ สงวนความคิดเห็นนะครับโดยตัด องค์ประกอบของผู้ที่จะเป็นกรรมาธิการนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับมีการระบุเอาไว้เป็นข้าราชการประจำเนี่ยจำนวนมากนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมีการกำหนดนะครับให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงการต่างประเทศอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม อัยการสูงสุด และนายกสภาทนายความซึ่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง นะครับผมเสนอนะครับให้ตัดที่ผมได้เอ่ยทั้งหมดนะครับและก็ให้คงไว้คือให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน มีกรรมการซึ่งได้รับการสรรหาจำนวนเก้าคนนะครับโดยต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ในด้านสิทธิมนุษยชนจำนวนสามคนและด้านกฎหมายจำนวนสองคน แพทย์ทางนิติเวชจำนวนหนึ่งคนและแพทย์จิตเวชศาสตร์จำนวนหนึ่งคน และรวมถึงนะครับมีผู้เสียหายหรือผู้แทนผู้เสียหายจำนวนสองคนโดยให้อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ สาเหตุที่ผมต้องเสนอแบบนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้อง เรียนต่อท่านประธานว่าการที่เราให้ข้าราชการประจำนะครับมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับอาจจะมีปัญหาต่อความเชื่อมั่นว่าอาจจะมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อน หรือไม่ เหตุผลที่อาจจะเกิดความสงสัยดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าตัวกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่จะมุ่งเอาผิดต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่กระทำการอุ้มหายซ้อมทรมานหรือกระทำการที่เป็นการโหดร้ายนะครับแล้วก็ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งคนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นตัวบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งด้วยซ้ำถ้าเรายังจำกันได้นะครับมีเหตุการณ์ในหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วเราก็สงสัยกันว่า ผู้บังคับบัญชาของเขาหน่วยงานของเขา จะปกป้องตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้นหรือไม่ ดังนั้นนะครับถ้าเรา ยังกำหนดนะครับให้บรรดาบุคคลเหล่านี้นะครับเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับความสงสัยที่พี่น้องประชาชนจะมีทันทีต่อกรรมการเหล่านี้ก็คือกรรมการชุดนี้จะฟังก์ชันจะสามารถทำหน้าที่โดยที่ไม่มีประโยชน์ทับซ้อนได้หรือไม่หรือสุดท้ายจะเป็นการใช้กรรมการเพื่อปกปิดอำพรางการอุ้มหายการซ้อมทรมานหรือการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็ได้ เหตุผลประการที่สองครับ กรรมการชุดนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของอำนาจหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ข้อหนึ่งก็คือการเสนอแนะนะครับในลักษณะของว่าควรจะมีนโยบายเนี่ยอะไรออกมาเพื่อทำให้การอุ้มหายการซ้อมทรมานหรือการย่ำยีศักดิ์ศรีความมนุษย์มันหมดไป ซึ่งช่องทางเหล่านี้นะครับบรรดาข้าราชการประจำมีช่องทางของตัวเองอยู่แล้ว การจะมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการต่อไปเนี่ยจึงไม่ก่อประโยชน์อะไรเลย ในขณะเดียวกันกรรมการชุดแบบนี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากถ้าเราเปิดให้ประชาชนเข้ามาเป็นกรรมการ โดยเฉพาะถ้าประชาชนท่านนั้นมีประสบการณ์หรือได้รับความเสียหายมาก่อน ถามว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนที่เคยได้รับความเสียหายเนี่ย ใครมีความเข้าใจในความรู้สึกของการถูกอุ้มหายถูกการซ้อมทรมานหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มากกว่ากัน ดังนั้นนะครับผมจึงคิดว่าการตัดนะครับในส่วนของบรรดาข้าราชการประจำที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการชุดนี้เนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นนะครับถ้าท่านมีข้อเสนออะไรต่างๆท่านก็สามารถเสนอผ่านกระทรวงของท่านได้ท่านสามารถที่จะเสนอผ่านกตลในกรณีที่ท่านเป็นตำรวจได้นะครับ เหตุผลข้อที่สามครับ การที่กำหนดนะครับให้บรรดาปลัดกระทรวงกลาโหมก็ดีนะครับปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ดีอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีและอีกหลายๆตำแหน่งเนี่ยมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการเนี่ย ถามกันตรงๆครับท่านประธานท่านมีเวลาเหรอครับ ท่านไม่มีเวลาที่จะเข้ามาประชุมอย่างจริงจังแล้วในทางปฏิบัติสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีการส่งตัวแทนต่างๆนะครับเข้ามาเป็นกรรมการแทนซึ่งหลายๆครั้งท่านก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในหลายๆครั้งของสภาเราเนี่ย เราได้มีการให้ข้าราชการประจำมาเป็น กรรมาธิการ ถามว่ามีมาบ่อยกันสักขนาดไหนหลายครั้งแทบไม่ได้มาหรือมาน้อยมากดังนั้นเนี่ยการมาเป็นกรรมการในคณะกรรมการในลักษณะแบบนี้นะครับผมจึงไม่มั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ย บรรดาคนที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ยจะมีเวลาแค่ภารกิจที่ท่านต้องรับผิดชอบ ในชีวิตประจำวันในหน่วยงานของท่านเองเนี่ยมันก็เยอะมันก็มีเยอะอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่เห็นประโยชน์นะครับของการที่จะกำหนดให้กรรมการโดยตำแหน่งเลยนะครับ ในทางกลับกันถ้าเราเอาคนที่มีความรู้นะครับความเชี่ยวชาญเป็นการเฉพาะที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการประจำหรือเอาคนที่เป็นผู้เสียหายเราสามารถที่จะ เอาความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเราสามารถเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยเข้าไปสู่กรรมการนี้แล้วกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่ในลักษณะของการเสนอต่อรัฐบาลว่าควรจะมีนโยบายอะไรออกมานะครับในเรื่องของการตรวจสอบนะครับก็จะสามารถตรวจสอบได้อย่างเป็นอิสระ หรือในกรณีนะครับที่ได้รับการร้องเรียนต่างๆนะครับกรรมการชุดนี้ก็สามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นนะครับท่านประธานครับผมจึง เสนอนะครับให้ตัดบรรดาบุคคลที่เป็นตำแหน่งประจำนะครับที่จะเข้ามาเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ